สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับวันนี้นะครับนัทจะพาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ Nissan Sylphy นะครับรุ่น 1.8V เกียร์ออโต้นะครับปี 2013 นะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับภายในเบาะหนังนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับผ่อนสบายๆนะครับนัดแนะนำเป็น Nissan Sylphy คันนี้เลยนะครับได้เป็นตัว 1.8V เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ คันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเกียร์ออโต้นะครับหาอยู่นะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ปี 2013 นะครับสีเทานะครับ รีวิวรอบคันนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ LED นะครับ กระจังหน้านะครับแบบโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวามีมาครบนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับสีเงินนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรกนะครับ4ล้อนะครับ Nissan Sylphy นะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับแบบโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับมาพร้อมปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับสะดวกสบายกุญแจรีโมทปุ่มกด Start Engine เลยนะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ โลโก้นะครับ Nissan Sylphy นะครับแบบโครเมียมนะครับรุ่นย่อย 1.8V นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ ภายในกว้างนะครับเป็นรถเก๋งนะครับแบบซีดานนะครับ 1.8 ตัว V นะครับภายในเบาะหนังนะครับสีครีมนะครับ ภายในสะอาดนะครับผม มีแอร์หลังด้วยนะครับ กระจกแบบไฟฟ้านะครับผม ภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ มือเปิดแบบโครเมียมนะครับ เบาะคนขับนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับดูแลรักษาง่ายครับเป็นเบาะหนังนะครับภายในสีครีมนะครับ พวงมาลัยมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ กุญแจรีโมท2ชุดนะครับคันนี้ปุ่มกด Start Engine นะครับระบบ Air Auto นะครับ พร้อมกล้องหลังขณะถอยนะครับเครื่องเล่นนะครับวิทยุ FM นะครับ CD MP3 AUX USB นะครับ ประมาณนี้นะครับภายในนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับราคานี้นะครับขายไวนะครับผมมีคันเดียวนะครับ จองให้ไวจองให้ทันนะครับ